โอ้ย ไหนเขาบอกว่า หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน หลับไม่ได้สักบาท ตื่นมาได้ 2,000 โอ้โห บอกแล้วไง รัฐบาลเขาไม่โกงหรอก <laughs> นี่นี่นี่ ใครอยากได้ มาช่วยกันโอนตังเข้าแอปเป๋าตังมา คนละครึ่งมา คนละ 500 คนละ 1,000 มา ใครยังไม่ได้สิทธิ์นะ มาเลยนะ แจ้งมานะ ผมแบ่งให้นะครับ แบ่งให้คนละ 1,000 แต่ต้องโอนมา 1,000 นะ โอนตังเข้ามา 1,000 ก่อน เดี๋ยวจะแบ่งให้ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวกินกัน อันนี้แบ่งจริงๆ นะ สำหรับคนไม่ได้นะ ให้ครึ่งหนึ่งแหละ ไม่เต็มที่หรอกนะ ไม่ต้องไปต่อแถว ไม่ต้องไปสแกนหน้าผงหน้าผากให้เมื่อย ไม่ต้องไปเหมารถเข้าไปนะ ติดต่อมา ติดต่อมา โอนเข้าบัญชีของแอปเป๋าตังคนละครึ่งนะ ก็คือคนละ 1,000 ปกติต้องโอน 2,000 ใช่ไหม ไม่ต้องโอน โอนแค่ 1,000 เดียวนะครับ แล้วก็ไปซื้อกับข้าว ตังเรา 1,000 ตังรัฐบาล 1,000 นะ แล้วก็ใครนะครับที่สมัครผ่านแล้วนะครับ ฟังทางนี้นะครับ คุณไม่มีตังโอนเข้าไปในบัญชี 2,000 เนี่ยนะครับ คุณไม่ได้ตังเขา 2,000 ข้างในนะ ฉะนั้นนะครับ คุณต้องไปหาเพื่อนช่วยกันโอนเข้าไป แล้วก็เวลาไปซื้อกับข้าวก็ไปด้วยกันนะ อันนี้คือทางออกทางรอดของคุณแล้วแหละนะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ได้สิทธิ์มาก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ ไม่มีตังโอนเข้าไปเนี่ย ได้สิทธิ์มาก็เดี๋ยวสิทธิ์เขาก็จะโยกไปนู่นนะ ว่าคุณไม่ได้ใช้เขาก็โยกไปเฟส 2 เรามาร่วมกันลงเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 สำหรับคนที่ไม่ได้นะ มาแบ่งกับเรานะฮะ คนละ 1,000 นะ แล้วก็คนที่ได้แล้วไม่มีตังโอนเข้าไปก็คือไม่สามารถใช้ตังในแอป Wallet เป๋าตังได้นะฮะ คุณก็เหมือนสมัครฟรี ดีใจเก้อ แต่ตังมันยังเอาไปใช้ไม่ได้ ต่อเมื่อคุณยังไม่ได้โอนตังเข้าในบัญชีนะจ๊ะ วันที่ 29 ตุลาคมนี้ไปใช้จ่ายกันนะครับ แล้วก็มีกำหนดเวลาการใช้ด้วยนะ ถ้าคุณใช้ไม่หมดเรียบร้อยนะ เสร็จเขา เขาก็จะไม่ให้อะไรส่วนที่เหลือ เพราะคุณใช้ไม่หมดนะ จะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินสดคงไม่ได้นะ ไม่มีนโยบายเปลี่ยนเป็นเงินสดนะ เดี๋ยวคุณจะไปซื้อเหล้ากันนะ อย่าไปซื้อม้าซื้ออะไรสูบกันนี่ไม่ได้ครับ รัฐบาลก็ป้องกันไม่ให้คนดื่ม แล้วก็ไม่ให้คนสูบยาม้า เว้าแล้วก็ไป เขาสิเตะปากเอา
你别笑。
哎呦我的妈！